เรือยกพลขึ้นบกสะเทินน้ำสะเทินบกที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ปรากฏตัวแล้ว ไทยประเทศไทยได้เปิดเผยสุดยอดพาหนะทางทหารที่ทั่วโลกต้องตะลึง ZUBR Class เอ ซี ซี หรือที่รู้จักกันในชื่อโปรเจกต์ หนึ่งสองสามสอง สอง พบวันนี้เรือยกพลขึ้นบกสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดยักษ์ย้ายจากรัสเซียที่ตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือไทยอย่างเต็มภาคภูมิคลื่นน้ำ นี่คือเรือที่ไม่ใช่เพียงเรือธรรมดาแต่เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วที่สุด ในโลกสำหรับขนส่งทหารรถถังและยุทโธปกรณ์หนักเข้าสู่ฝั่งศัตรูโดยตรงได้อย่างแม่นยำสมอเรือ เรามาเปิดเผยความลับทั้งหมดของ ZUBR Class เอ ซี ซี กันเลยว่าทำไมมันถึงถูกขนานนามว่า สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลตะวันออก และทำไมประเทศไทยถึงเลือกใช้เรือลำนี้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือ ZUBR Class เอ ซี ซี หรือพงวนิกถูกพัฒนาโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และจนถึงปัจจุบันมันยังคงเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกที่ใหญ่ที่สุดในโลกความยาวตัวเรือ ห้าสิบเจ็ด เมตร กว้างกว่า ยี่สิบห้า เมตร และมีระวางขับน้ำกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า ตันมันสามารถบรรทุกทหารได้มากกว่า ห้าร้อย นายหรือรถถังขนาดใหญ่ถึง สาม คันหรือยานรบล้อยาง สิบ คันได้ในคราวเดียว สิ่งที่ทำให้ ZUBR Class เอ ซี ซี โดดเด่นไม่เหมือนใครคือความเร็วของมัน มันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า หกสิบ นอต หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่ารถยนต์บางรุ่นเสียอีก ด้วยระบบพัดลมยักย้ายขนาดสี่ตัวด้านหลังทำให้เรือลำนี้สามารถลอยอยู่บนอากาศเหนือผิวน้ำได้อย่างมั่นคง และวิ่งขึ้นบกได้ โดยไม่ต้องพึ่งท่าเรือ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่มี ZUBR Class เอ ซี ซี ประจำการอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้รับการส่งมอบมาจากประเทศจีน โดยจีนเองได้รับสิทธิ์ในการผลิตเรือลำนี้ต่อจากรัสเซีย และได้พัฒนาเวอร์ชั่นของตนเองที่เรียกว่า Type เก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งไทยได้ซื้อมาประจำการในกองเรือยกพลขึ้นบกของกองทัพเรือ หน้าที่หลักของ ZUBR Class เอ ซี ซี คือการยกพลขึ้นบกอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์สงคราม หรือในกรณีของประเทศไทย ก็ยังสามารถใช้ในภารกิจบรรเทาภัยพิบัติ เช่นการอพยพประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย หรือการขนส่งเสบียงไปยังเกาะต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมันสามารถขึ้นฝั่งได้แทบทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชายหาดหินหรือโคลน เรือลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ห้าเครื่อง ซึ่งแต่ละเครื่องมีกำลังขับมหาศาล มอบพลังให้กับพัดลมหลักและพัดลมยกขนาดใหญ่ด้านหน้าและด้านหลังมันถูกสร้างขึ้นจากวัสดุอลูมิเนียม และโลหะผสมพิเศษ ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาทำให้สามารถรับแรงกระแทกจากคลื่นได้อย่างยอดเยี่ยม ZUBR Class เอ ซี ซี ยังติดตั้งระบบอาวุธขั้นสูง เช่นปืนต่อสู้อากาศยานขนาด สามสิบ มิลลิเมตร สอง กระบอกระบบปล่อยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และเครื่องยิงควันพรางตัว ซึ่งทำให้มันสามารถป้องกันตัวเองได้ในระหว่างปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธี ภายในเรือถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดพื้นที่โหลดถูกแบ่งเป็นโซนสำหรับยานพาหนะหนัก และมีทางลาดพับได้ด้านหน้า เพื่อให้สามารถปล่อยรถถังหรือยานรบลงสู่ฝั่งได้ โดยตรงนอกจากนี้ยังมีห้องควบคุมสั่งการที่ใช้เทคโนโลยีเรดาร์และระบบนำทางแบบดิจิทัลที่ทันสมัยที่สุดในยุคของมัน สำหรับประเทศไทย ZUBR Class เอ ซี ซี ประจำการอยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบ และมักถูกใช้ในการฝึกซ้อม ร่วมระหว่างกองทัพเรือและหน่วยนาวิกโยธินอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะในการฝึกคูประโกย ซึ่งเป็นการฝึกผสมระหว่างไทย และสหรัฐ รวมถึงอีกหลายประเทศ เรือยกพลขึ้นบกสะเทินน้ำสะเทินบกนี้ สามารถเปลี่ยนแนวคิดของการรบชายฝั่งได้อย่างสิ้นเชิง เพราะมันสามารถทำให้หน่วยรบขนาดใหญ่เคลื่อนพล จากทะเลสู่ฝั่งได้ภายในเวลาไม่กี่นาที โดยไม่จำเป็นต้องใช้ท่าเรือหรืออุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้น ลองจินตนาการดูว่าถ้ามีเรือยักษ์ย้ายขนาดเท่าตึก ห้า ชั้นวิ่งขึ้นบกด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกับปล่อยรถ ถังและกองกำลังลงฝั่งมันจะทรงพลังขนาดไหนนี่แหละคือสิ่งที่ ZUBR Class เอ ซี ซี ทำได้จริงในสนามรบ ประเทศไทยตัดสินใจจัดหาเรือลำนี้ เพราะเห็นความสามารถในการตอบสนองทั้งทางการทหาร และภารกิจ มนุษยธรรม ด้วยภูมิประเทศของไทยที่มีชายฝั่งยาว และเกาะมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เกาะการมีเรือที่สามารถเคลื่อนที่รวดเร็วและขึ้นฝั่งได้ทุกที่จึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นอกจากนี้ ZUBR Class เอ ซี ซี ยังสามารถทำงานร่วมกับเรือบรรทุกยานเกราะขนาดใหญ่ เช่นเรือหลวงจักรีนรเบศรได้อย่างลงตัวมันสามารถรับยานพาหนะจากเรือใหญ่กลางทะเลแล้วนำขึ้นฝั่งได้ทันที ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับยุทธวิธีของกองทัพเรือไทยอย่างมหาศาล ในด้านการป้องกันประเทศไทยได้มีการปรับปรุงระบบบางส่วน ให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการติดตั้งระบบระบายอากาศ และระบบไฟฟ้าใหม่ รวมถึงการปรับแต่งวัสดุให้ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำทะเลเขตร้อน เรือลำนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ระยะทางกว่า สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเดินทางจากชายฝั่งสัตหีบไปยังเกาะในทะเลอันดามันได้โดยตรงในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และที่น่าทึ่งคือแม้เรือลำนี้จะมีขนาดใหญ่โตแต่มันต้องการลูกเรือเพียง ยี่สิบเจ็ด นายในการควบคุมเท่านั้นทุกคนมีหน้าที่เฉพาะด้านตั้งแต่การนำร่องการควบคุมแรงดันอากาศไปจนถึงระบบอาวุธและการสื่อสาร สำหรับแฟนๆ ด้านยานยนต์และเทคโนโลยีทหาร ZUBR Class เอ ซี ซี ถือเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะมันรวมเอาความเร็วความทนทานและพลังการบรรทุกระดับสุดขีดไว้ในลำเดียว เสียงคำรามของเครื่องยนต์เทอร์ไบน์และพัดลมยักย้ายทั้งสี่ตัวนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนขนลุกเมื่อได้ยิน มันให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์ยักษ์ย้ายที่กำลังตื่นขึ้นมาจากทะเลพร้อมจะบุกขึ้นฝั่งทุกเมื่อ สำหรับประเทศไทยการมีเรือแบบนี้ไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางเทคโนโลยี และความร่วมมือระหว่างประเทศ ในภูมิภาคอีกด้วย ในอนาคตเราอาจได้เห็นการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ของเรือลำนี้ที่มีระบบควบคุมอัตโนมัติปรับปรุงความเร็ว และลดการใช้เชื้อเพลิงมากขึ้น รวมถึงอาจติดตั้งระบบอาวุธยุคใหม่ เช่นปืนเลเซอร์หรือระบบขีปนาวุธนำวิถีเพื่อรองรับภารกิจยุคดิจิทัล แต่ไม่ว่าจะพัฒนาไปแค่ไหน ZUBR Class เอ ซี ซี ยังคงเป็นตำนานแห่งท้องทะเลที่รวมพลังของลมน้ำและเหล็กกล้าเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบไทย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทั่วโลกถึงยังคงพูดถึงมันในฐานะ ราชาแห่งเรือสะเทินน้ำสะเทินบก และทำไมประเทศไทยถึงภาคภูมิใจที่ได้ครอบครองเทคโนโลยีระดับโลกเช่นนี้ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้จาก ZB Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับสุดยอด เรือยกพลขึ้นบก ZUBR Class เอ ซี ซี แห่งกองทัพเรือไทยกันด้วยนะครับ เรือสัญลักษณ์การรีไปไทย